ทุกคนคะถามหน่อยรู้จักเพลงนี้ปะดาดิดาดาดา
อู้ภาคเหนือมันแปลว่าพูด
ถ้าเข้ามาถามถึงเรื่องทรงผมสมัยก่อนเยอะมาก อยากรู้วิธีทำและอยากรู้ว่าฮิตและทำยังไงตามกลับครับไปที่สตูดิโอค่ะ ทุกคนคะถามหน่อยรู้จักเพลงนี้ปะดาดิดาดาดา
เพลงเนี้ยรับพี่แนนซี่
เออใช่
ที่เขาทำผมมากุจุก
จุกใช่มัดจุกแล้วก็มีแบบฟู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 ใช่ใช่ใช่
เคยรู้จักคนคนหนึ่งค่ะนางฮิตมากค่ะเมื่อก่อนนางทำผมมีเข่าค่ะ
อ๋อมีเขา
ไบโอนี่ไบโอนี่จำได้
คนนั้นแหละ
กูเคยจะทำจ้า
คือแบบเท่ๆที่ร้องอู้เดจ้า
พี่รู้จัก
ใครคะ
พี่รู้จักทีตี
ใคร เออใช่ใช่ใช่
อู้ภาคเหนือมันแปลว่าพูดรู้บ้างไหม
เออไอที่แบบมีเขาอะไรเงี้ยมันฮิตจริงป่ะสมัยก่อนอะ
จริงค่ะ เจ๊พูดเลย เพราะฉันก็เคยทำเหมือนกัน <laughs> ทรงผมยุค90ต้องกลับมาฮิตอีกแน่นอนค่ะ
อันนี้
ไม่มีวันตายค่ะ
อันนี้เชื่อเพราะว่าในแชทเพจของ SistaCafe นะคะลูกเพจทักเข้ามาถามถึงเรื่องทรงผมสมัยก่อนเยอะมาก อยากรู้วิธีทำและอยากรู้ว่าฮิตและทำยังไงตามกลับครับไปที่สตูดิโอค่ะ
เข้าใจมา เห็นเธอแล้วใจมัน รู้บ้างไหม จะไม่รักไม่รักทำไมไม่บอกกันนะปล่อยฉันมาฟ้อง บอกว่ารักกับเธอแต่เธอก็บอกกับฉันไม่คิดอะไรนะ เชื่อไม่ได้เชื่อไม่ได้เชื่อไม่ได้ เชื่อไม่ได้เชื่อไม่ได้เชื่อไม่ได้ พูดเลยไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยสตรอเบอรี่ ฉันเลยยีเธอจริงๆฉันยีเธอฉันยีเธอ ก็เชื่อไม่ได้เลยไม่ได้เลยไม่ได้เลย
อย่าไปเพ้อจ้องตาข
เธอ อย่าไปคิดลองดีอยากเจอ อย่าให้ลัดวงจรเพราะเธอ